ต่อไปฎีกาที่5ครับเป็นมาตรา686วรรค2ครับ มาตรา686เขาบัญญัติไว้ว่าเมื่อลูกหนี้ผิดนัดให้เจ้าหนี้ครับมีหนังสือบอกกล่าวไปยังผู้ค้ำประกันภายใน60วันนับแต่วันที่ลูกหนี้ผิดนัดและไม่ว่ากรณีจะเป็นประการใดเจ้าหนี้จะเรียกให้ผู้ค้ำประกันชำระหนี้ก่อนที่หนังสือบอกกล่าวจะไปถึงผู้ค้ำประกันไม่ได้ครับแต่ไม่ตัดสิทธิผู้ค้ำประกันที่จะชำระหนี้เมื่อหนี้ถึงกำหนดชำระ ส่วนมาตรา686วรรค2ครับในกรณีที่เจ้าหนี้มิได้มีหนังสือบอกกล่าวภายในกำหนดเวลาตามวรรคหนึ่งก็คือ60วัน ให้ผู้ค้ำประกันหลุดพ้นจากความรับผิดในดอกเบี้ยและค่าสินไหมทดแทนตลอดจนค่าภาระติดพันอันเป็นอุปกรณ์แห่งหนี้รายนั้นบรรดาที่เกิดขึ้นภายหลังจากพ้นกำหนดเวลาตามวรรคหนึ่งก็คือพ้นกำหนด60วันตามวรรคหนึ่งนั่นเองครับข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้ครับโจทก์เป็นผู้ให้เช่าซื้อ ส่วนจำเลยที่1เนี่ยเป็นผู้เช่าซื้อ แล้วก็มีตัวจำเลยที่2เนี่ยเป็นผู้ค้ำประกัน ปรากฏว่าจำเลยที่1ครับเขาผิดนัดชำระหนี้ โจทก์ในฐานะผู้ให้เช่าซื้อเนี่ยเขาก็เลยมีหนังสือครับบอกกล่าวข้อเท็จจริงในเรื่องนี้จำเลยที่1ผิดนัดเมื่อวันที่25พฤษภาคม58ครับ ส่วนโจทก์เนี่ยเขาได้บอกกล่าวเป็นหนังสือนะครับให้ชำระหนี้แล้วก็บอกเลิกสัญญาวันที่3กุมภาพันธ์59ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้มันมีอยู่ว่าครับตอนที่โจทก์เนี่ยทำหนังสือบอกกล่าวไปนะครับทางไปรษณีย์ เขาส่งให้แก่จำเลยที่2ไม่ได้นะครับแต่ไปรษณีย์เนี่ยเขามีหนังสือให้จำเลยที่2นะครับไปรับจดหมายภายในกำหนดนะครับแต่จำเลยที่2ก็ไม่มารับคำถามก็มีอยู่ว่าโจทก์เนี่ยได้บอกกล่าวตามมาตรา686วรรค2แล้วหรือยังในเรื่องนี้นะครับคำถามก็มีอยู่2ประเด็นก็คือโจทก์เนี่ยได้บอกกล่าวโดยชอบแล้วหรือยังและประเด็นที่2ครับจำเลยที่2ในฐานะที่เป็นผู้ค้ำประกันจะต้องรับผิดด้วยหรือเปล่าศาลท่านวินิจฉัยอย่างนี้ครับข้อเท็จจริงปรากฏตามหนังสือขอให้ชำระหนี้และบอกเลิกสัญญาพร้อมใบตอบรับว่าโจทก์ได้ส่งไปตามที่อยู่ที่จำเลยที่2ผู้ค้ำประกันแจ้งไว้ในสัญญาค้ำประกันดังกล่าวแล้วแม้ทางไปรษณีย์จะคืนหนังสือที่ส่งไปให้จำเลยที่2เนื่องจากจำเลยที่2ไม่มารับภายในกำหนดก็ตามก็ต้องถือว่าจำเลยที่2ได้รับหนังสือบอกกล่าวโดยชอบแล้วโจทก์จึงมีอำนาจฟ้องจำเลยที่2ให้รับผิดตามสัญญาค้ำประกันได้ แต่เมื่อจำเลยที่1ผิดนัดตั้งแต่วันที่25พฤษภาคม58โจทก์มีหนังสือบอกกล่าวให้จำเลยที่2ชำระหนี้และบอกเลิกสัญญาเมื่อวันที่3กุมภาพันธ์59จึงพ้นกำหนด60วันครับนับแต่วันที่จำเลยที่1ผิดนัดจำเลยที่2จึงหลุดพ้นจากความรับผิดในดอกเบี้ยและค่าสินไหมทดแทนที่เกิดขึ้นภายหลังจากพ้นกำหนด60วันตามปปพ.มาตรา686วรรค2สำหรับหนี้การส่งมอบรถยนต์ที่เช่าซื้อและหากคืนไม่ได้ให้ใช้ราคาแทนถือเป็นหนี้ประธานครับแม้โจทก์มีหนังสือบอกกล่าวแก่จำเลยที่2เกิน60วันนับแต่วันผิดนัดก็ตามจำเลยที่2ซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันย่อมไม่หลุดพ้นครับดังนั้นแล้วจำเลยที่2ก็ยังมีหน้าที่ที่จะต้องส่งมอบรถยนต์เนี่ยนะครับที่เช่าซื้อ ให้แก่โจทก์ส่วนหนี้ค่าขาดประโยชน์ถือเป็นอุปกรณ์แห่งหนี้จำเลยที่2จึงหลุดพ้นจากความรับผิดเฉพาะที่เกิดขึ้นภายหลังจากพ้น60วันครับสรุปก็คือว่าการที่จำเลยที่2นะครับไม่มารับจดหมายภายในกำหนดนะครับก็ถือว่าเพิกเฉยกฎหมายเขาให้ถือว่าจำเลยที่2เนี่ยรับทราบแล้วดังนั้นโจทก์จึงมีอำนาจฟ้องนะครับแล้วก็การบอกกล่าวเนี่ยชอบแล้วส่วนจำเลยที่2ครับจะต้องรับผิดอย่างไรบ้างนะครับประเด็นแรกก็คือในส่วนของดอกเบี้ยและค่าสินไหมทดแทนรวมทั้งค่าขาดประโยชน์นะครับถือเป็นหนี้อุปกรณ์เมื่อปรากฏว่าโจทก์บอกกล่าวล่วงเลยเกิน60วันครับจำเลยที่2จึงหลุดพ้นในเรื่องของดอกเบี้ยและก็ค่าสินไหมทดแทนครับรวมทั้งหนี้ค่าขาดประโยชน์ด้วยครับซึ่งถือว่าเป็นหนี้อุปกรณ์นั่นเองส่วนการส่งมอบรถยนต์ที่เช่าซื้อนะครับจำเลยที่2ยังไม่หลุดพ้นความรับผิดครับเพราะถือว่ายังเป็นหนี้ประธานอยู่นั่นเอง